Last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort. Cut my life into pieces. I reach my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care?
โอเค นี่คือ part ที่สามของ Minecraft ที่ เออ อะไรวะ
นะครับอะไรรีวิวเซิร์ฟเวอร์ไง
เออ FUCKHEAD FUCKHEAD กับเพื่อนของผมครับไอ้บอสครับ รีวิวนะครับ
มึงเรียกง่ายเลยเหรอมึงเสน่ห์กูมากเลยเหรอ
โย โยโย่
ขอบใจ อ้าวไม่ได้วะ
อะไรครับ
เราได้ด้วย
มีอะไร
นี่กำลังสร้างบ้านนะและมัน
FUCKHEAD Channel
เฮ้ย เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
กูจะลองขุดไปดูนะ
ไอ้มันจะสร้างบ้านยังไงวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้ว่ะ
เป็นรูอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้เอาเบะทั้งนั้น
เฮ้ยมึงไม่สร้างบ้านเหรอ
ก็เอาเนื้อที่แถวๆนี้ละกันนะเราจะสร้างบ้านแบบ เออสไตล์ชาวเมืองกันนะครับ
นี่นะฮะนี่คือบ้านของเรา มีพื้นที่แค่นี้แหละ
นะครับพื้นที่ของบ้านเกรียนๆนะครับมาบ้านเกรียนๆเป็นยังไงไปดูนะครับเนี่ยนะฮะอย่างแรก
เอ้ยครับสปาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวที่ โอ้ยแหลกว่ะ
กูไม่แหลก
เรื่องหนึ่งครับสปา
ครับ
ไปซ่อมของแป๊บ
ไอ้เชี่ยของกูจะเจ๊งแล้วอะ
T P A เว้น
โอเคมาต่อนะครับ อ้าวคุณบอสหายอ้าวสวัสดีครับ
นี่นะฮะ ไง
นายจะทำอะไรเนี่ย
แป๊บนึงเด็นี่นี่นี่อันนี้คือบ้านนะอันนี้คือบ้านของเรา
หรอ
แฟบ
มึงต้องมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยสิ
นี่คือบ้านนะ ปึ๊บ ปึ๊บ
User joined your channel.
เอ้ยเก็บของยังไงวะ ของที่มัน drop อะเก็บยังไงวะ
อะไรวะ
ฮัลโหล
แต่เข้าทีเอสไม่รู้
รู้ปะเก็บของไงวะไอซีนายอะเล่นปะ
งง
กดกด space ครับ space หรือ R นี่แหละจำไม่ได้ครับ
เป็ด
โอเคนะครับเมื่อกี้มีคนมาจอยเซิร์ฟทีเฮดนะครับ กูไม่รู้เป็นใครไอ้บ๊อบมันรู้จักครับใครครับ
กูไม่รู้อะ <laughs> อยู่ดีเขามาถามเราก็ต้องช่วยนะฮะ
ทำเรื่องอะไรครับ
เฮ้ยมึงขุดอะไรเนี่ยมึงขุดอะไรอย่างนี้เนี่ย
กูขุดสไตล์ชาวอินดี้ครับ
มันใช่เหมืองไม่ใช่อย่างเงี้ย มาดูทางเข้าบ้านหน่อยดิ
มาทางเข้าบ้าน
มาดูทางเข้าบ้านก่อน
ทางเข้าบ้านกู
นี่นี่คือทางเข้านะ อืด
ไปยากมากอ่ะเอ้ย
ปุ๊บปึ๊บ
ไปเร็วอ่ะ
งวบ ปึ๊บเฮ้ย
ไปได้ไงวะโคตรเร็วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยา แมบ
โอนิวโด โอมังกร ฟุตโลดอร์ มันช้าอะไรอย่างงี้
เข้าเข้ามาบ้านเข้ามาบ้าน กลับมาบ้าน
ฟุตโลดาสกายริม ทำอะไรอ่ะ สวยงามอ่ะ
เอ้ย อันเนี้ย เอ้ยมันตัด เออต้องอย่างเงี้ย
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เอาประหยัดไฟช่วยชาติ ไฟช่วยชาติ อ้าวไฟมันแพง
แล้วมัน เออท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ามันดูเป็นบ้านไหมเนี่ย เอา
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
กูก็ขอยินดีกับมึง ทำไมมันเงียบจังวะ
แป๊บนึงนะ เฮ้ย น้ำหายไปแล้ว เป็นไง เป็นไง
อ้าว
เป็นไง ไม่เอาอ่ะ ให้มีน้ำเหมือนเดิมดีกว่า เอาเปล่า เอามีน้ำหรือไม่มี
ไม่มีว่ะ
เอามีน้ำหรือไม่มี เออถามมึงเนี่ยเฮ้ย
ไม่กูบอกว่าไม่มี
What the fuck do you do this?
User joined your channel.
กูก็ไม่รู้ กูรีวิวอยู่เนี่ย
มึง แคสยังเนี่ยแคสยังเนี่ย
แคปตั้งนานแล้วมึงเอ๋ย
part อะไรแล้วเนี่ย part สามอยู่เลยปะ
part สามครับ จะให้ part สี่เลยไหมล่ะ
เออ ยังอ่ะ จะรีบไปไหน ใครเขาจะดู มึงรีบอย่างเงี้ย
เออ เอาคลิปลงแค่แป๊บเดียวเอง
เออ แป๊บเดียวต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนอย่างงี้เขาขี้เกียจดูนะเว้ย
เนี่ยวันนี้กูลงทีห้าคลิปเลยเนี่ย
เฮ้ยประหยัดไฟช่วยชาติ
เอ้ยไฟกู
ประหยัดไฟ ประหยัดไฟ ประหยัดไฟหน่อยดิ
แล้วมึงสร้างบ้านเสร็จยังครับ
ไง นี่ไง
มึงดูยังไงเป็นบ้านวะเนี่ย
นี่วันหนึ่งมันอุดก่อนอุด
เอาเฟอร์นิเจอร์หาย ใครเอาของครับ
นะ
ภูมิภูมิภูมิ
ไป
ฮะ